มาดูเงินหมื่นนะคะว่าพอ
ครับ
จบจากการแจกเงินหมื่นเฟสแรกไปเนี่ย
อืม
นะ
ครับ
เอาไปใช้อะไรกันบ้างนิด้าโพลเขาก็ฉับไวทันทีนะเขาไปทำสำรวจมา
อืมอืม
จากกลุ่มตัวอย่างทั่วประเทศนะคะกระจายทุกภูมิภาคเลยนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าก็ตามคาดค่ะนะคะผลสำรวจที่ทำขึ้นระหว่างวันที่1ถึงตุลาคมนี้เองซึ่งก็เป็นอันสดๆร้อนๆเนาะหลังจากได้เงินไปแล้วก็ทยอยใช้กันเนี่ยหมื่นบาท
อืม ครับ ใช่
86.79% บอกว่าเงินจำนวนนี้นี่แหละ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันที่รวมทั้งการจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะคุณวิเชษฐ์แต่อย่างที่บอกเนาะพอเราไม่มีขีดขั้นเรื่องการใช้ว่าห้ามใช้กับอะไรบ้างก็เลยมีการใช้
อืม ครับ ครับ อืม
ที่กระจัดกระจายลงไปนะคุณวิเชษฐ์ก็มีคนสารภาพอยู่นะ ว่าเอาไปต่อต้นทุนเรื่องการที่จะหวังแจ็คพอตแบบซื้อหวยบ้าง
อืม
มี 1% นะยอมรับว่าไปซื้อหวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลคุณวิเชษฐ์
อืม อืมมีอยู่แล้วก็ไม่มีเงื่อนไขห้ามปั๊บก็ต้องไปอยู่แล้ว
นะก็ยอมรับนะว่าซื้อหวยซื้อสลากกินแบ่งแล้วก็ 0.99% นะคือไอ้ที่มากสุดอะใช้ในชีวิตประจำวันค่าน้ำค่าไฟค่าเชื้อเพลิงนะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ไอ้ที่แบบซื้อแบบที่เราไม่อยากให้จะแบบไปทางนั้นแต่ก็ห้ามเขาไม่ได้นะคะก็เป็นสิทธิ์ของเขาในการใช้เงินนะคะก็ซื้อหวยอยู่บ้าง
อืม อืม
1% นะคะ
อืม
0.99% ซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มือถือเครื่องมือสื่อสาร
อืม อืม
ไม่เป็นไรอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นแล้วเนาะเรื่องอุปกรณ์การสื่อสารแต่ก็มีส่วนหนึ่งที่ยอมรับว่า
อืม อืม
เอาไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปซื้อบุหรี่ยาสูบ
อืม เออ อืม
เอาไปเลี้ยงสังสรรค์ค่ะ ก็ตอบกันตรงๆนะ 0.69% ยอมรับว่าใช้เพื่อการบันเทิง
ก็พอสมควร เออเออ
นะคะแล้วก็มีอีก 0.99% เหมือนกันบอกไม่ตอบ
อืม
อันนี้เป็นสิทธิ์เขาเอาไปใช้อะไรไม่ตอบ
เอา ก็เกือบ 2%นะที่เอาไปซื้อหวยลอตเตอรี่และซื้อเหล้าซื้อบุหรี่เกือบ2%ถ้าเราคำนวณว่างบประมาณที่ล็อตนี้เนี่ยนะที่อาจจะยังแจกไม่หมดไม่ต้องไป 140,000กว่าล้านหรอกเอาแสนล้านเนี่ย
อืมอืม อืม อืม อืม
2%ของแสนล้านอ่ะมันก็ไม่น้อยนะคุณรองเออ
อืม อืม
10%ของแสนล้านก็คือนะ
อืม นะ
ก็คำนวณดูเนี่ยพันล้าน
นะคุณวิเชษเอาสองยอดมารวมกันใช่ไหมกลุ่มซื้อหวย 1.07% บวกกับ
อืม นะฮะ
0.69 เนาะ
ก็เกือบ2%
ใช่นะคะ
เออ
คนที่เอาไว้เก็บออมก็มีนะเป็นลำดับ2เลยนะคะ
อืม
16.49% นะคะ
ครับ
อันนี้น่าสนใจส่วนกลุ่มนี้นี่น่าจะไม่ค่อยเหลืออะไรแล้วค่ะ 14.35% บอกไปใช้หนี้
อืมใจดี
14.45 ก็ไม่ได้เป็นการใช้เพื่อตัวเองละเอาไปเคลียร์หนี้ของเก่านะคะ 14.35% นะคะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ
จะมาต่อยอดเป็นอนาคตนี่ดิฉันว่าก็มีประมาณหนึ่งนะ 8.24% บอกใช้ลงทุนการค้า
อืม
แล้วก็
อ่า
7.48% บอกใช้จ่ายเพื่อการศึกษาค่ะ
อืมก็โอเคนะ
นะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งบอกเก็บออมไว้เพื่ออนาคต
อืม
16.49% นี่แหละนะคะใช้จ่ายเพื่อสุขภาพ
อืม
13.59% นะคะ
อืมอืมั
ก็อ นนี้เป็นอันหนึ่งที่แจกแจงมาเป็นลำดับไปว่าใช้อะไรเป็นส่วนใหญ่แต่
อืม อืม
รับไปแล้วเนี่ยนะคะ
อืม อืม
รู้สึกผูกพันรักใคร่คนที่แจกมากแค่ไหนอันนี้น่าสนใจนะคุณวิเชษฐ์
<laughs> เออ เออ
หัวข้อนี้เลย เมื่อถามถึงการสนับสนุนของรัฐบาลจากผู้ที่ได้รับเงินหมื่นบาทไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือคนในครอบครัวที่ได้รับผลประโยชน์จากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี
อืม อืม
2567 นี้ 34.35% ลำดับหนึ่งเลยค่ะคุณวิเชษฐ์บอกว่า
อืม
ยังไม่แน่ใจว่าจะตัดสินใจยังไง
โอ้ก็เยอะอยู่
คือยังสองจิตสองใจอยู่ว่า
เยอะ อืม
เราจะสนับสนุนรัฐบาลไหมหรือไม่มีผลสั่นคลอนอะไรใดๆเลย
อืม อืม
เขาบอกว่าอันดับหนึ่งเลย 34.35% บอกว่าไม่แน่ใจว่าจะตัดสินยังไงแต่
อืม เออ
ชัดๆแล้วว่าโอ้โหได้เพราะรัฐบาลนี้ได้ตอนยุคแพทองธารชินวัตรเนี่ย
อืม อืม
30.31% บอกแล้วนะคะว่า
เออ
มีส่วนทำให้สนับสนุนรัฐบาลค่ะ
อืมอืม
แล้วก็จะมีของเดิม 20.38% บอกมีหรือไม่มีโครงการนี้ก็สนับสนุนรัฐบาลอยู่แล้ว
อืม อืม อ๋อ
พอเอาสองยอดนี้มาบวกกันนะคุณวิเชษฐ์ดิฉันเอาสองยอดนี้มาบวกกันนะ
ระบบกัน อืม
พวกแฟนคลับจริงๆเลยเอาพูดง่ายว่าแฟนคลับเพื่อไทยตีซะ
อืม
20% แต่พอเจอยอดเติมเงินอีก
อืม
10,000 เข้าไป
อืม
ทำให้ได้เติมฐานเข้าไปตีอย่างนี้ได้ไหมอีก
อืม
30% สองกลุ่มนี้รวมกันเนี่ย
อืมอืม
50% นะกลมๆเนี่ย
อืมใช่
ได้มาเลยนะว่า
อืม
หนึ่งเชียร์อยู่แล้วกับสองก็มีส่วนนะที่ทำให้เชียร์รัฐบาลเนี่ย
อืมอืม ใช่
50% เลยนะคุณวิเชษฐ์นะ
อืม
ทีนี้มีคนที่ไม่หวั่นไหว
ครับ
13.13% ค่ะ ได้กับเขานะแต่ก็ไม่หวั่นไหวบอกไม่ว่ายังไงก็ไม่สนับสนุนรัฐบาล
อืม ครับ
ส่วนอีก 1.83% ไม่ตอบไม่สนใจทีนี้ตัวแปรนะลองเอา
อืม
34.35 เนี่ยดิฉันว่าบวกทั้งสองข้างดูน่าสนใจ
ครับ
ถ้าเอา 34% กลมๆฝั่งที่ไม่แน่เนี่ยว่าจะตัดสินใจยังไงถ้ามาบวกกับ
อืม
50 ที่มีอยู่เดิมคุณวิเชษฐ์โอ้โห
อืม
ยิ้มเลย มันตีสัก80
อืม
อัพนะคุณวิเชษฐ์ 80% กว่านะถ้าเอาพวกที่ไม่ตัดสินใจทั้งก้อนเนี่ยมารวมกันกับพวกที่มีผลแน่ๆแล้วอ่ะทำให้สนับสนุนหรือโอ้ยฉันยังไงฉันก็สนับสนุนเนี่ยมันจะเด้งปึ๊ดขึ้นมาเลยแต่ว่าเราก็ไม่อาจจะตีขลุ่มได้เนาะแต่กำลังเอามาบวกเลขเล่นไงพอเอา34เนี่ยไปบวกน่าสนใจมากๆเลยพอเอา34ที่ไม่แน่ใจไปบวกกับพวกที่ไม่ว่ายังไงก็ไม่สนับสนุน
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม อืม
ก็ได้เป็นตัวเลข
อืม
47% อีก
อืม
เอาเป็นว่า
อืมอืมอืม
ทำให้รัฐบาลพูดง่ายว่าดิฉันว่าเขาได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มนะ
ได้
เขาได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มแน่ๆเลยนะจากโครงการแจกเงินหมื่นเนี่ยได้เลยนะคุณวิเชษฐ์
อืม อืม